สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ C NET จะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมงาน Logis-Tech Tokyo สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบหก กันยายนที่ผ่านมานะคะ งานนี้ถูกจัดขึ้นที่ Tokyo Big Sight ย่านโอไดบะเมือง Tokyo ค่ะ นิทรรศการโลจิสติกส์นานาชาติที่ญี่ปุ่น ถือว่าเป็นงานที่ได้รับความสนใจมากเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ ในงานนี้ลูกค้าของ C NET จะได้รับบัตรเชิญเพื่อเข้าชมงานมูลค่า สามพัน เยนต่อท่าน และยังได้รับของที่ระลึกฟรีอีกด้วยค่ะ วันนี้ C NET เองก็ได้นำผลิตภัณฑ์ต่างๆมานำเสนอด้วยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้ก็คือ เอ เอ็ม อาร์ หรือ Robot ที่ช่วยในการจัดการคลังสินค้า เพื่อเพิ่มความสะดวก รวดเร็ว และแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาเราลองมาชมระบบที่ได้รับความสนใจมากที่สุดกันนะคะ นั่นก็คือ ระบบจัดการคลังสินค้า หรือระบบ ดับเบิลยู เอ็ม เอส ที่สามารถรองรับการใช้งานได้ทั่วโลก ตอบสนองการส่งข้อมูลได้แบบ Real Time และมีภาษารองรับได้หลากหลายภาษาค่ะ เราลองเข้ามาชมกันใกล้ๆนะคะ เรายังมีระบบอื่นๆอีกค่ะ และนี่คือ บี เอ เป็นการดึงข้อมูลจากระบบ ดับเบิลยู เอ็ม เอส ออกมาประมวลผล เพื่อที่จะทำเป็นรายงานต่างๆ เพื่อต่อยอดในการทำการวิเคราะห์ทางการตลาดต่อไปค่ะ นอกจากนี้ C NET ยังนำเอาระบบ AI-OCR at Yomu ซึ่งเป็นระบบที่ใช้เก็บรวบรวมข้อมูลจากไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อนำเข้าระบบโดยไม่ต้องคีย์ข้อมูลด้วยมือค่ะ และที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือระบบ Voice ค่ะ เป็นระบบจัดการหยิบสินค้าด้วยการสั่งงานด้วยเสียง ระบบนี้เป็นระบบที่ได้รับความนิยมมากรองลงมาจากระบบ ดับเบิลยู เอ็ม เอส เลยล่ะค่ะ ทางเราต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเราเป็นอย่างดี และทำให้เราได้ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งต่อเนื่องกันมาถึง สิบ ปีในญี่ปุ่น หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจบริการของเราสามารถติดต่อ C NET ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ